สงกรานต์นี้ขออวยพรให้ทุกท่าน จงสุขสันต์สุขีมีความสุข อยู่ที่ใดทำสิ่งใดไร้ความทุกข์ จงสนุกเบิกบานสงกรานต์ไทย บุญที่ดีจงส่งผลกุศลช่วย ให้ท่านรวยเมตตาพาสดใส ขอบุญนี้ดลบันดาลท่านเร็วไว ให้ท่านได้ดังที่ท่านตั้งจิตเทอญ ขออนุโมทนาสาธุบุญกับทุกคนทุกท่านที่ได้กดไลค์กดแชร์ ท่านที่เดินทางขอให้ท่านเดินทางด้วยความปลอดภัย ส่วนท่านที่ไม่ได้ไปไหน อยู่บ้านจงมีความสุขสบายใจ ไร้โรคปลอดภัย ตลอดปีตลอดไป ทุกคนทุกท่านเทอญ สาธุ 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 เพจ